บทเรียนที่ 3 การเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรมภาษา C วิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ สาระการเรียนรู้ในบทเรียนที่ 3 นี้จะประกอบด้วย โปรแกรมภาษา C วิวัฒนาการภาษา C ข้อดีและข้อเสียของภาษา C การใช้งานโปรแกรม Launch Dev C++ เมนูคำสั่ง โครงสร้างของภาษา C โปรแกรมภาษา C ภาษา C เป็นภาษาคอมพิวเตอร์ระดับสูงที่ใช้สำหรับเขียนโปรแกรมประยุกต์ต่างๆ เช่นเดียวกับภาษา Pascal ภาษา Basic ภาษา Fortran เป็นต้น นอกจากนี้ภาษา C ยังใช้สำหรับเขียนโปรแกรมระบบและโปรแกรมสำหรับควบคุมฮาร์ดแวร์บางส่วนที่ภาษาโปรแกรมระดับสูงหลายภาษาไม่สามารถทำได้ ภาษา C จึงจัดเป็นภาษาระดับกลางด้วย วิวัฒนาการภาษา C ภาษา C เกิดขึ้นในปีค.ศ. 1972 ผู้คิดค้นคือนายเดนิส ริชชี่ แห่งห้องทดลองเบล ที่เมอริฮิลล์ รัฐนิวเจอร์ซีย์ สหรัฐอเมริกา การใช้งานโปรแกรม Broadcast Dev C++ นะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการพัฒนาโปรแกรมเรียกว่า IDE Integrated Development Environment ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้ผู้ที่เขียนโปรแกรมใช้ในการสร้างโปรแกรมโดยจะมี Editor สำหรับเขียนโค้ดของโปรแกรมและมีตัวแปลภาษามาพร้อมกันด้วย การเรียกใช้ Dev C++ นะทำได้ทำนองเดียวกับการเรียกใช้โปรแกรมอื่น เช่นเรียกที่ Start All Program Broadcast Dev C++ แล้วก็คลิกที่ Dev C++ ทั้งรูปนะครับ ก็จะเริ่มเข้าสู่โปรแกรม ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์ของ Broadcast นะครับเมื่อเข้าโปรแกรมแล้วก็จะปรากฏหน้าต่างของโปรแกรมดังรูปนะครับเมนูคำสั่งเมนูไฟล์ก็จะมีคำสั่ง new นะครับ หรือใช้เลือกนะครับเลือกคำสั่ง source file ใช้สำหรับสร้างไฟล์เพื่อเขียนคำสั่งในโปรแกรมที่จะสร้างขึ้น เมื่อเขียนคำสั่งหรือรหัสโปรแกรมก็จะได้หน้าต่าง โปรแกรมในลักษณะนี้ ที่2เมนู execute อันนี้ก็จะใช้สำหรับเพื่อเปลี่ยนคำสั่งให้เป็นภาษาเครื่อง และทดลองสั่งให้โปรแกรมโดยไฟล์ที่จะใช้เมนูนี้จะต้องเป็นไฟล์ที่บันทึกมาก่อนแล้ว เมื่อเปิดเมนู execute จะได้หน้าต่างดังนี้ คำสั่งที่ต้องใช้ประจำ ก็คือ compile กับ run หรือ compile and run นะครับคำสั่ง compile เป็นการไปสั่งให้ compiler เปลี่ยนคำสั่งที่ใช้สร้างไปเป็นภาษาเครื่อง แล้วตามด้วยสั่งให้ linker ชุดเดียวกันทำให้ภาษาเครื่องที่ได้รวมกับคำสั่งอื่นที่จำเป็นเพื่อให้ได้โปรแกรมที่สามารถทำงานได้ ถ้ามีปัญหาต่างๆที่ทำให้ไม่ได้โปรแกรมที่สามารถทำงานได้ เช่นเขียนคำสั่งผิดจะแสดงความผิดพลาดในด้านล่างส่วนของ message ดังรูป ถ้าโปรแกรมที่เขียน สามารถ compile ได้สำเร็จแม้จะมีข้อผิดพลาดแต่เป็นข้อผิดพลาดที่ไม่มีปัญหาต่อการ compile ก็จะได้หน้าต่างเช่นเดียวกัน สัญลักษณ์สีแดงนะครับ แต่ก็ผ่านได้ คำสั่ง run เป็นคำสั่งที่ให้โปรแกรม compile นะให้โปรแกรมที่ compile แล้วทำงานเพื่อทดลองดูผลการทำงานของโปรแกรม โปรแกรมที่จะใช้คำสั่งนี้ได้จะต้องผ่านการใช้คำสั่ง compile มาแล้ว อันนี้คือผลลัพธ์ของการทำงานของโปรแกรม ทีนี้เขียนคำสั่งว่า hello world เมนู Tool เมนู Tool นี้มีคำสั่งหลายคำสั่งนะครับ เช่น compile option environment option editor option ตัวที่จะใช้บ่อยๆ ก็จะเป็นตัวนี้ครับ editor option ก็จะมีเป็น general ก็คือทั่วๆไปที่สามารถเรากำหนดรายละเอียดได้ แล้วก็จะมีฟอนต์ นะครับที่จะใช้ในการเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนรูปแบบของภาษานะครับ โครงสร้างของภาษา C ภาษา C เป็นภาษาที่มีโครงสร้างในการเขียนโปรแกรมที่ชัดเจน ซึ่งมีรูปแบบของโครงสร้างโปรแกรมดังนี้ จบบทเรียนที่ 3 การเขียนโปรแกรมด้วยโปรแกรมภาษา C รายวิชาการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายบท และฝึกปฏิบัติในกิจกรรมและใบงานด้วยนะครับ